บ่าวเตยพ่นเนาะมาอนี้ออกมาตอบคอมเมนต์หนุ่มลาวหรือว่าคนลาวคนหนึ่งเขาบอกว่ารถที่ประเทศไทยอะ่ะมีแต่รถซื้อเงินผ่อนไม่มีรถซื้อเงินสดเขาบอกว่านอทุกคนเราจะเบิเ่งก็เลยอยากให้ดูน้องอยากให้ดูว่ารถที่เมืองไทยนี่หลายหรือน้อยสําเภเบิ่งเอาเด้อพี่น้องลาววานเท่านาะคนดีว่ามักกีอวดขีโมขีคุ่ยนะเบิ่งเอาด้อพี่น,อววน,น,อน้อดนะงอด้อ บราเะพ่นคิดว่านะการที่เขาออกรถได้เขาผ่อนรถได้เขาต้องมีเครดิตนะเขาต้องมีการเงินที่มั่นคงต้องมีประวัติที่ไม่เสียบราเะพน่นเครดิตเด้เป็นยังคนเล่าปานเทาดึงพ็อซื้อรถด,ด้วยาดาวหรือว่าผ่อนเนาะเพราะว่าเจ้าบุมีเครดิตดีเจ้าบุมีธุรกิจรองรับเจ้าบุรีมีทานเงินเดือนที่จะไปแสดงเขาดูว่า คุณมีเงินเดือนเท่าไหร่และสามารถผ่อนรถได้ไหมเนาะทุกคนอันนี้วอลในรักของความเป็นจริงอยากให้อยากให้ทุกคนเบิ่งเด้อทุกคนเด้ออันนี้คือแค่แยกเดียวนะเดี๋ยวแต่พดสิบภาษาอีกแยกหนึ่งเนาะทุกคนนี่กคนเบึงเอา,าแค่ฝั่งเดียวนะนแค่ฝั่งเดียวดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะในรักของความเป็นจริงนี่ทุกคน เบิรงเอาทุกคนเต้พ่นสีพิสูจน์ความจริงให้เบิรงมือนีเนาะกาบสวัสดีครับกาบสบายดีทุกคนครับผมทุกคนเบิรงทุกคนปอสหล่นบานเบิร์งเนะาะบอสพี่น้องประเทศเบิร์งก็จะเลื่อนเล้ทุกคน,นอออเอลยปบอสอโศกได้พี่นอ้องอโศกบุตรีได้ทุกคนเอลยมือนีเบา เตยพ่นพ่าเบาเล้าเป็นมานะเมันอยากเห็นเป็นว่าถ้าเบาวิ่งเป็นมาเบิ่งเดี๋ยวบบาเตยพ่นสิไปถามความรู้สึกของเพื่อนเนาะเพื่อนเห็นแล้วเนาะเพื่อนคึ้เห็นอย่างไดทุกคนเนาะมุมนี้ทุกคนมุมนี้มุมนี้ทุกคนทุกคนเบิ่งทุกคนสุขุมิดเนาะเพื่อนว่าหนุนสุขุมิดตรงที่เบาทุกคนยืนอยู่นี่จะเป็นถนนสุขุมวิทอ่ามุมหน้าไปทางโน้นเนาะทุกคนกต่จะออกะรามซีฮของเตยเนาะทุกคน การความเจริญเนี่ยวัต้องวอดเทงเลยนะทุกนเบิ้ลข้าสิบันยายเนาะในภาพบรรยากาศมันบันย่าแท้ละกันทุกคนเฮ้ยพี่น้องลาวบ้านเอา่งเด้อพี่น้องลาวบ้านเอาไปในหลักความเป็นจริงเด้อพี่น้องเยบ้านเจริญเมื่อนี้เนาะเรื่องเรื่องเหลือบเมื่นี้เดี๋ยวคอยถามก่อนบริเวณนะสวัสดีสวัสดีเอฟซีคนเนี่ สวัสดีครับสบายดียพี่น้องขอชิทามสวัส,ด,ส,วสด,ดีครับผมขอเชิญทามเจ้านะหลอดในเมืองไทยหลายบอกหลายหลายบอกหลายมียแต่รถรู้ไหบอกแล้วแล้วข้อมดเจ้านี่เป็นยังคนไทยผมเคยมีมีมีรถหลายคันงานคนหลายและและเฮือนล้างหนึ่งบน่มีคนะัน,น,นเดียวได้มีหลายคันได้หลายคันเจ้าข้อมีเจ้าจะกิดอะไร Voi, เงินเสียบเงินไปเดียวเล่นเบี้ยนะเงินบนละแมนบ่มึงเบางคนคนเดียวมีหอสามขั้นก็มีได้คนนอกมันจะขับไปเดียวสามขั้นได้บ่เงินพคนหลายบ่แมนเอาเงินคนละคนเฮทียังกันได้เห็นคนลาวคนว่าคนไทยนี่บ่มีเง้ผมมีปัญญาซื้อรถเงินสดว่ะมีแต่เงินดาวคนว่าเอ้าคนลาวคนว่าเนี่ยว่าคนไทยนี่มีแต่รถกับตองดาวเอาพอเน่าซื้อเงินสดผมมีปัญญาคือคนลาวว่ะ บอกคนเล่านี่รวยกว่าวสัตว์ความแน่นบอกว่าเจ้าข้าเจ้าว่าจากสัตว์เนี่ยแต่ความเป็นจริงจะเบิ่งนี่ว่ารถนี่ร้ายว่ะจักสุราษไร์ในความไร้และวปณีนี่ข้อกิจของเจ้าอ,อ่ะท่านที่จะอ,ออกรถขั้นหนึ่งนี่ต้องเห็นจังไรอจังสีไหนต้องเห็นง่ายเอาเห็นงานเลยทั้งหมดาเจ้ามิเจ้าเห็นงานอ่ะเจ้าสีออกรถขั้นหนึ่งได้อ่ะเจ้าสี สมมติว่าพอนเนาะสมมติว่าจะเป็นเจ้าของกูจริงสิสมมติว่าเ,าเ,ข,าเขาบูมีอาชีพอยังเลยเขาจะไปพอนหลุดเจอซอี่อ้บยปะเป็นเป็นเป็นยังไงสมมติว่าเจ้าเป็นกูเป็นเจ้าของอ่าโูลุมล่มรถขายรถนี่นะแต่ที่นี่เจ้าอ่ะคือข่อยนี่ไปซื้อรถน้ำเจ้าเครดิตเงินียังข่อยกับบูมี่ใช่ไนหะอาชีพงานการกับกบูมีไปเที่ยวี่เล่าอยู่ไทยนี่ละ ค่อยพอนโหลดี่เจ้าๆคอยค่อยบอกข้ไปไปอไม้แบบว่าถ้าถ้าเจ้าถ้าเจ้ามีงานเฮ็ดแบบเอาได้บ่ถ้ามีงานมีเบียร์เฮ็ดเงินเดือนพอไสถ้าถ้าจะเอารถนี่เพิ่นเบิ่งก่อนไนดะ้สลิปเงินเดือนอได้เปล่าเพิ่นเบิ่งสลิปเงินเดือนการาใส่ใจของเรา มียังมีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเก็บนะลิปเงินเดือนป่ะต้องเพินต้องเบ่งสลิปเงินเดือนออเ่าเห็ดงานยังเงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่พักอยู่ไสอยู่มองไหนคนทํารายละเอียดไ้เดเ้าเพิ่นสจให้เฮามัวซัวบอกัวไม่วสิว่าเออไปยังออกรอดก็ออกรดมันออกได้ออกได้แต่ว่าเพิต้องสอบทด้วยควมละเอียดอ๋ต้องงายประวติการเงินต้งดีอ พอดีของรถอยู่ประเทศไทยนี่มันดีดีหลายอย่างบอกแต่ว่าอยู่ลาวเขานีบอสามารถออกได้เลยนะเจ้าเห็ดงานก็อย่าเจ้าม่มีปัญญาออกรถได้<อ>เพราะว่าหนึ่งเงินเดือนเจ้ามันมันทืกเงินเดือนบ่หลายอยู่เมืองอยู่เมืองไทยนี่เงินเดือนหลักหมืน่นขึ้นเขาสาม,มารถออกรถได้<อ>แต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่ต้อนออกรถนี่เพป็นเงินบาทได้เนอะบานี้อยู่บานเราต้อนออกรถบอกเป็นเงินบาทก็นดอละ จริงอยู่อยู่ล่างงว่าจะงงว่าเอาเรื่องเงินดอลลาร์ตอนนั้นเลี้ยนตอนนี้เลี้ยนเหรอตอนนั้นแบบอยู่อยู่ไทยในคนเฮ็ดงานธรรมดาก็เข้านี่ไต่ขีดได้หลอดอ่าแต่ว่าเอาอยู่ในประเทศไทยไดเนี่ยมือสองเพื่อนึงถือแต่ว่ารถมาไลน์รถมาถือรถมือสองเนี่ยแฮงถือได้รถรถอยู่ไทยรถมือสองมือไทยมือซ้ำรถมือหนึ่งมือประเทศลาวเออแต่ว่าอยู่ล่าเนี่รถมือสองอยู่ล่าเนี่แพงกว่ารถมือหนึ่งกว่าอยู่ประเทศไทยอีกแลย แพงเลยได้แพงกว่าเพิ่มไปไปเจอรถอันใหญ่พ่วงอีกแง่งนักถึงน้ำไดหนึ่งกระดับใช่ป่าวินเนี่ย้าว่าเมื่อบ้านไดนนี่แต่ว่ารมีปัญหาอยไรในในในป่าวินสิพอนรถตได้เนาะก็คพอร์ตเมื่อยู่เล่าบุกแต่ว่าพวกมาได้คนละขางนี่บ้เแต่บามันพอนพอนได้แต่ว่าเอาเมื่อบ้านอะไรเมื่อได้จะต้องเปลี่ยนพวงอะไรจะต้องเสียมาษีรายเดือยอะไรอย่างอีกกระแพงแง่แพงกว่าเก่าเลยแพงกว่าซื้อรถอีกกระเพิ่มจะไว้แบบนี้ ว่ารถรถอ่ะทาว่ามีการลื้อถอนเนาะลื้อใหญ่ของใหพวกงรถมันกับประเด็นุณภาพแล้วบะดนี้ยเพื่อเพื่อตอกคุ้มซื้อกระดับสายไฟมันมันลื้อใหม่เพื่อนี้แล้วก่อนกลับไปเห็นกระจาว่าคนเล่าว่าประเทศไทย่ะผมมีเงินซื้อสื่อเงินสดคือคนลาวเล่าว่ารถนี่มิตรพรน้าดอกว่าเห็นไลน์กับแมนอยู่แต่บัดนี้ในการที่ผ่อนรถในความผิดของเจ้าเขาข้อข่อยเนาะเคยขึ้นว่า ถ้าเฮา่อนอ่ะเฮาก็ต้องมีเครดิตการเงินดีๆต้องมีเครดิตการเงินที่มาที่ไปของเฮาอืมแล้วก็ทานเงินเดือนเจ้าเท่าใยน้าแมนเขาจะประเมินเจ้าได้บาดนี้ว่าเจ้าการจ่ายเท่าใดเลยเออเจ้าสิสามบาทพอรถดพอได้บ่สมมุติว่ามือ0 0ดหรือว่าสองมือเนาะทานเงินเดือนเจ้า30,000หรือ40,000เนาะเขาสิประเมินแบบนี้ค่อยว่าแม่นแล้วบัดนี้ประวัติการเงินเจ้าดีบ่สมมุติว่าเจ้าติดหนี้ธนาคารหลายบ่สินะติดลบยังบ่เออเขาจะ ออกรถให้เจ้าเครดิตเจ้ามีปัญหาบ่จันน่นแหละมมันนพออได้ีกาคือคือคนบ้านเฮานี่สมมติว่าเอ้ามีเงินอยู่ก่อนหนึ่งอยากไปออกรถอยากไปออกรถเนาะเขาไปออกได้เขาต้องกระจายสี่สิบเปอร์เซ็นต์คือไปได้บ้านได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาพ่อจะต้องมีไปตาดินไปขับบ่มาขับมาจับจับเงินได้อยู่แล้วอยู่แล้วเขาต้องจุดลอยเปอร์เซ็นต์สมมติรถราคาขั้นละล้านเนี่ยจะต้องจ่ายก่อนสี่แสนอ่ะเรื่องหกแสนอ่ะต้องมีใบตาดินมาจับเออเขาจะให้เจ้าออกได้ แต่ประเทศไทยครับ้างเถอะขอเห็นกับเจ้าโฆษณาบัตรประชาชนใบเดียวสุดบาทบัตรประชาชนใบเดียวแก็บาทเออบแบบไม่ต้องจ่ายสามเดือนก็มีได้ขอเห็นบัตรโฆษณานะขอเห็นแวบๆอยู่นะแต่ว่าปรถไปใส่ก่อนสินะยังส่งมาน่ะเห็นไส่ง่ายเป็นไส่ก็แต่ว่าเรื่องเพราะว่าบ้านเพิ่มเพิ่นมีงานการให้มนเนาะแม่ คแมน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 เป็นบาทเน๊บวันนี้ค่อยออกมาตอบพวกมนุษย์ทั้งข่อยพวกมนุษย์ทั้งมนุษย์รู้นะทีแบบว่ามีหัวไปใส่หมวกคนพวกนี้เนาะคือจุดน,นี้กับแยกแกระสุนมุนตีเนะาะผ้าเบรวินแทนผ้าเบาวินเหมาาือน,นมา่าทั้งแรกบ่นนี้ขึ้นสภาพนี่ทั้งแรกไปมาเห็นบ่อลังการเนาะอลังการเจริญเนาะเจริญแฮีงอ่าอย่าลืมนี่ก็ไม่รู้เร่องเดินอีกสีเข้ายามากก่านี้อ๋อัวเนาะ กระดีรอ่น้องเลยมรเดียก็ลายคักลายแนลายคักลายแน่มันม่เปนรวยแยกเดียวได้เาถ่ายขลังกระดข้างๆกระดมีตลลดได้สามแยกเลยเป็น้ว่าจิไทยมุมไดีแมนมันลายแยกโคตนะแมนกรเบื้งเนยนี่ยเเดี่ยกระโดลงลองยัไปบุบ้างองยัตามบุเนี่ยไประโดดขก้าเหลายมุ้ลายบองะกอจะเก็ลายมุมนะข้างล่างนี่กระโดดเตมา่างเีิายข้างล่างกน โลเด้งอย่างอ่ะใช่เนาะแมนเก่งจริงสี่เลยอ่ามันลายปั้นเมงเหมาหน่อยเก๋แมนและข้อสงสัยของใครคือจะตอบอะไรได้บ้างว่าข้อชี้ถามจยองเลยถามว่ามนุษย์ถักคนเล่าเขาบางคนอ่าคือบอกมาว่าประเทศไทยก็มีอย่างก็มีก็มีรถเถุนหลังบ็มีอาสนมุนรถได้มันจะอธิบายมันม่งแมนยังมีลุลุ้นอะไมันแม่นยังเจ้าก็บว่าอะไแล้วพวกพวาไม่พมีความกินเนาะ ่อยก็จะคนไรสาระเนาะแมนแต่ว่าคนบอกไปผู้เดียวบอกไปผู้เดียวก่ได้ออกมาจากไหแมนแหละมีแต่ในทางมีแต่ลูกแมนบอกง่ายๆก็คือปลกอยู่ป่าอยู่เขานะปล่อยที่จะไปรถนี่ไร้โหมดน้องวินเนาะไรับหมดเป็นเป็นหลักฐานนะควายเนี่ยวันนี้เขาถ่ายคลิปว่ายังวันที่ยังวันอาทิตย์วันที่สิบสามบ แม่นอ่าเดือนกรกฎาบ่เออแล้วก็เดือน7 2 258เออ2568เนาะ2568เออเนาะยืนยันดิเป็นเนาะยืนยันที่นี่คือเมืองไทยโอเคประเทศไทยแ่ๆๆเนาะทุกคนแลวเป็นจริงเนาะ่ไก็มาตอบอ่าคอมเมนต์ดตคอมเมนต์เนาะว่าประเทศไทยันบ่มีเงินซื้อรถเงินสด่มีแต่เงินผ่อนพี่น้องเอ้ยมันพระเจ้าหั่น มีเครดิตมีการเงินที่ดีเขาก็เห็นเนี้ยก็ได้เนาะอ่าคนเทาผมมีงานมีการท้ำคือบ้านเทาอะ่ะท้ายเฉยเข้ามาออกนู่นออกนี่เนาะเอาผมมีหลักฐานการเงินเนาะเปินกระบอกไอ้เนาะอันนี้บอกนะความเป็นจริงๆเพี่น้องเนะาะฝากคลิไปไว้เพื่อสนิทเดอ้อทุกคนโอเคเช่นไดก็คอมเมนต์เข้ามาเดอ้อทุกคนเด้อสวัสดีสวัสดีครับ